ทุกคนรู้ไหมฮะ บัตร G Card ตัวนี้นะครับเป็นบัตรเงินสดเนี่ยสามารถสร้างรายได้กับเราได้ด้วยนะฮะ bigbot by Big O เนี่ยเราคุยกันเรื่องของ bigbot นะครับเรื่องของการทำเงินด้วย AI วันนี้ใครอยากเป็นเจ้าของต้องฟังเลยนะฮะ G Card เนี่ยเป็น 1 ตลาดใน 3 ตลาดนะครับที่ bigbot เนี่ยเขาจะให้เราเป็นเจ้าของนะครับวันนี้เรามาพูดถึง G Card ก่อน G Card ตัวนี้นะครับเป็นบัตรที่ออกโดย Mastercard หมายความว่าคุณสามารถช็อปได้ทั่วโลกนะครับที่มีสัญลักษณ์ของ Mastercard นะครับและพิเศษก็คือบัตรตัวนี้มันจะมีระบบในการควบคุมได้ด้วยตัวเอง โดยใช้ระบบ AI นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถส่งเงินได้นะครับเช่น วันนี้เราไปขยายแฟรนไชส์ Aibigbot มานะครับตัวแชทบอทนะครับเพราะขยายปุ๊บเราจะมีรายได้ที่เรียกว่า Big Point เราก็โอน Big Point เนี่ยเข้ามาสู่บัตรนี้ พอเข้าบัตรเนี่ยเราก็เอาไปช้อปปิ้งได้เลย เช่น วันนี้เราอาจจะมีรายได้จากการขยายแฟรนไชส์5,000นะครับเราโอนเข้าบัตรนี้ 5,000นะครับ5,000เนี้ยคุณอาจจะไปช้อปปิ้งช้อปปิ้งได้ทั่วโลกนะที่มีสัญลักษณ์ หรือคุณจะโอนเงินจากบัตรนี้เข้าไปสู่พร้อมเพย์ของคุณแล้วคุณไปถอนเงินสดได้เหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ในระบบของ bigbot AI เราสามารถทำได้ตลอดเวลานะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในตลาด 3 ตลาดที่เราจะได้เป็นเจ้าของนะครับ ไม่ว่าจะเป็น G Card Big Market แล้วก็ Big Shop และวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกทุกคนว่าเชื่อไหมครับบัตรใบนี้สามารถสร้างรายได้กับเราได้ได้อย่างไรฮะสมาชิกแฟรนไชส์ที่เราเนี่ยเป็นคนขยายลงไปนะครับ เช่น วันนี้ผมขยายแฟรนไชส์ออกไป แล้วทีมขยายแฟรนไชส์เขาก็ขยายแฟรนไชส์กันต่อ เพราะว่า bigbot AI เนี่ยมันคือธุรกิจตลาดออนไลน์ พอเราขยายลงไปปุ๊บ ขยายลงไปเนี่ยทุกคนก็ได้เป็นเจ้าของตลาด ในขณะเดียวกันฮะทุกคนเนี่ยก็ไปขยายแฟรนไชส์แล้วก็มีรายได้ พวกเขามีรายได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องส่งเข้าบัตรของเขาเหมือนกัน พอเขาโอนเงินเข้าบัตรนี้นะฮะก็จะเกิดรายได้กับเราเหมือนกัน นั่นเรียกว่าตลาด G Card นั่นเอง ดังนั้นทีมขยายแฟรนไชส์ของเรานะครับโอน Big Point เข้าบัตรเมื่อไหร่ก็ตาม ระบบจะคำนวณให้เราแบบ 24 ชั่วโมง แล้วแบบเรียลไทม์เลย นี่คืออยากจะบอกทุกคนว่า คุณเชื่อไหมครับว่าถ้าวันนี้คุณสามารถมีแฟรนไชส์เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น แล้ววันหนึ่งพวกเขาโอนเงิน Big Point นะครับเข้าบัตรนี้เพื่อเอาไปช้อปปิ้งหรือเพื่อไปโอนเข้าพร้อมเพย์เราจะมีรายได้ทั้งนั้นเลย นี่คือหนึ่งในตลาดของ G Card หนึ่งในตลาดของ bigbot นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเข้าไปศึกษาดูนะครับว่าถ้าวันนี้คุณอยากเป็นเจ้าของนะใครอยากเป็นเจ้าของตลาดนี้บ้าง ใครอยากเป็นเจ้าของบอทตัวนี้บ้าง ก็ต้องไปดูนะครับว่ามันมีอย่างไร ผมมี 5 วิดีโอที่คุณเนี่ยสามารถศึกษาแล้วตัดสินใจและลงมือได้เลยนะครับลองขอไปนะฮะขอ 5 วิดีโอเพื่อการศึกษา bigbot ครับครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันอีกนะครับกับ bigbot นะฮะ bigbot by Big Om ครับ